เรียก call เห็นไหมคือคุณเรียกแท็กซี่ให้หน่อยมา Can you call อะไร Can you call call taxi for me อ่าเรียกแท็กซี่ ให้
Can you call taxi for me?
อ่าเรียกผู้หญิงคนนี้ให้หน่อยก็เรียก Can you call this lady for me อ่าต่อ
Can you call this
ไป
Can you call this lady for
คำว่ารอว่าไงรอ
Wait.
Wait อ่าคุณรอฉันไหมคุณคุณรอฉันได้ไหม Can อะไร
Can you wait me?
Can you wait me คุณรอฉันที่ไหน คุณจะรอฉันที่ไหน Where อะไร จะเอาไง
Where will
Where Where will you
wait me?
wait me ฉันจะรอเธอที่นี่ I อะไร
I
I will
I will
รอ wait you
I will
wait you
wait you.
ที่นี่ here อ่าคุณจะรอฉันที่นี่ไหมว่าไง ก็เป็น will you will you อะไร รอ
Will you wait
ฉัน
me
ที่นี่
here?
โอเค one more คุณจะรอฉันที่นี่ไหม will you
Will you wait?
ฉัน
Will you wait me?
ที่นี่
ที่นี่คือ here.
here อ่าโอเค again will you wait me here พูดสิ
Will you wait me
here อ่า
here?
คุณจะรอฉันกี่โมง
อ่าแต่ว่าอ่า
What
เอ่อ
What time?
ลีน่าว่าจะที่ว่าเพื่อนจะมาวันที่สิบเก้า
อืม
ว่าจะมาแปดเก้าโมง
อืมอืม
อาจจะจะชนกันกับ
ไม่ไม่อันนี้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาอีกที
ใช่ใช่
โอเคโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาเปลี่ยนได้
แต่ว่าแต่ว่าอ่าชีจังก็ว่าจะมานำว่าจะมาจอยนำว่าซั่นว่า
โอเค โอเค it's okay no problem no problem อืมโอเค
ได้อยู่แม่นบ่ คะ
no problem อ่าคุณคุณมาได้ไหมว่าไง ได้ คุณมาได้ไหมนักเรียนก็เอาอะไรขึ้นก่อน อ่า
Can
แล้วก็ can you แล้วเอาคำคำกริยาเข้ามา can you อะไรคะ มา can you come โอเค
Can you come
อ่าคุณ
จำไม่เคยได้แล้วคำว่ามาเนี่ย
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณมาวันนี้ได้ไหมแค่อะไร
Can you come
today
today?
อ่าเอาใหม่พูดสิคุณมาวันนี้ได้ไหม
Can you come today?
อ่าคุณมากับฉันได้ไหม
Can you come
กับฉัน with me อ่าฉันไปกับคุณได้ไหม
with me? I
Can I สิเวลาถาม
Can I
ไปกับคุณ go ไป ฉันไปกับคุณได้ไหม Can I Can I
Can I go
อ่ากับคุณ
you
with you อ่านักเรียน
with you?
with แปลว่ากับเอาใหม่ ฉันทำงานกับคุณได้ไหมว่าไง ฉันทำงานกับคุณได้ไหม
I
Can I สิเวลาถาม
Can I
อ่าทำงาน
work
work กับคุณ with you
with you?
อันนี้เนี่ย work ก็เป็น work ถูกไหม Can I work with you พูดสิ
Can I work with you?
อ่าไหมคุณอ่าอะไรคุณคุณมาวันนี้ได้ไหมพูดสิ Can you
Can you
มา come
Can you come
วันนี้
today?
โอเค พูดสิแต่ today ให้มันสูงนิดหนึ่งเพราะเป็นคำถามนะพูดสิ
Can you come today?
Yeah ฉันมาไม่ได้ว่าไง วันนี้ฉันมาไม่ได้ ฉันมาไม่ได้ วันนี้ฉันมาไม่ได้
No.
อย่าเพิ่ง no today ก่อน
Today
อะไร I cannot come
I Today I cannot come.
เรียนเรียนใช้คำว่า I cannot come today นักเรียนพูดอย่างนี้ก็ได้อ่าอ่าเอาใหม่ คุณมาได้กี่โมง
What time?
What time can
What time can
คุณ
you
มา
go?
come เออถ้า
Uh, what time What time can you come?
go ก็ ไป ฉันมาได้สามโมงเช้าไหม I can
I can
come
I can come
at
at
กี่โมงสามโมงเช้าว่าไงเรียน
nine
nine อะไร nine o'clock in the morning
nine o'clock in the morning.
เนี่ยประมาณนี้แหละนะ นักเรียนเวลาถามคุณสามารถถามว่า can can you tell me can you go with me can you buy for me นะ can you stay here โอเค เข้าใจไหม can อืม